ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับเมื่อปี 2022 หรือว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ผมเคยรีวิวเครื่องชงรุ่นหนึ่งไว้นะครับที่หน้าตาคล้ายๆแบบนี้เลยเป็นซีรีส์เดียวกัน แต่ในปีนี้ครับ 2024 เครื่องชงรุ่นนี้เขากลับมาพร้อมความสนุกขึ้น สนุกขึ้นยังไงวันนี้มีคำตอบครับกับ Delonghi La Specialista Arte และเขามีคำพ่วงท้ายว่า Evo ต่อท้ายครับเป็นเครื่องชงรุ่นใหม่ล่าสุดที่อร่อยกับบอยจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันครับ นี่เลยครับแกะกล่องออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนที่เคยติดตามคลิปของอร่อยกับบอยมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะที่ผมบอกไว้แล้วว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วผมเคยรีวิวเจ้าเครื่องชงหน้าตาประมาณนี้ไว้นะครับเป็นซีรีส์ที่เรียกว่าเป็นซีรีส์เดียวกันก็ได้ก็คือ La Specialista นะครับซึ่งเจ้าเครื่องชงตัวนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวเปิดราคาวันนี้เองนะครับชื่อเต็มๆของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ La Specialista Arte Evo ครับปีนี้มีคำว่า Evo ต่อท้ายแสดงว่าต้องมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็มาใหม่แน่นอนครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับเครื่องชงตัวนี้เพิ่งเปิดตัวครั้งแรกนะครับในหน้าตาแบบนี้ซีรีส์แบบนี้นะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะเพราะว่าเป็นเครื่องชงโฮมยูสตัวหนึ่งที่สะดวกในการทำงานครับแล้วก็ประสิทธิภาพในการสกัดกาแฟการทำงานแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวส่วนฟังก์ชันใหม่ของเขานะครับตอบโจทย์สายโฮมคาเฟ่หรือว่าโฮมบาริสต้านะครับที่ต้องการความหลากหลายในรสชาติที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ลูกเล่นที่มากขึ้นครับ ส่วนดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับรุ่นนี้นะในปีนี้ก็แทบไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับแต่สีที่เขานำเข้ามาจำหน่ายก็คือเป็นสี silver หรือว่าสีเงินนะครับก็ให้ความรู้สึกแบบเรียบหรูดูดีนะครับเข้าได้กับทุกมุมของบ้านด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่บดกาแฟนะครับเป็นโถบรรจุเมล็ดกาแฟแล้วก็เป็นบดในตัวนะครับเรียกว่าง่ายแล้วก็สะดวกดีในการทำงานซึ่งเวลาผมใช้งานจริงนะครับผมจะชั่งกาแฟก่อนทุกครั้งนะครับอย่างถ้าจะใช้กาแฟอยู่ที่ประมาณ17 กรัมก็จะชั่งสัก 17.5 หรือ 18 กรัมไม่ให้กาแฟเหลือเยอะเกินไปนะครับใช้ครั้งต่อครั้งจะไม่คากาแฟหรือว่า เทกาแฟทิ้งไว้ในโถ เพราะว่าเวลาเราทิ้งไว้นานๆนะครับ กาแฟจะเสียคุณภาพนะครับ ทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาติเนี่ยมันจะ drop ลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นครั้งต่อครั้งจะดีกว่า เนื่องจากตัวโถบดเนี่ยมันไม่สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับ เราก็พยายามจะไม่ให้กลิ่นหรือว่ากาแฟที่มันเก่าเนี่ยติดค้างอยู่ในเครื่องนะครับ พยายามใช้ครั้งต่อครั้งก็จะดีกว่านะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์สำคัญของเจ้าเครื่องตัวนี้ที่เขามีให้มานะครับ อันดับแรกเลยก็คือด้ามชงครับ ซึ่งด้ามชงของ Delonghi นะครับจะเป็นขนาด 51 มม.นะครับ แต่เอกลักษณ์ของเขาเลยไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับ อย่างที่ผมรีวิวไปแล้วหลายๆรุ่นนะ ด้ามชงเขาจะมี ลักษณะค่อนข้างลึกกว่าด้ามชง 51 มม.ทั่วไปนะครับ แล้ววัสดุของเขาเนี่ยเป็นโลหะนะครับที่มีน้ำหนักนะครับ การประกอบการดีไซน์ต่างๆเรียกว่าดีเลย ตรงมือจับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับกันลื่นนะครับ คล้ายๆกับรุ่นเดิม ส่วนปริมาณของผงกาแฟที่สามารถบรรจุลงไปได้ อย่างตอนนี้นะครับผมใช้บาสเกตที่เป็น double shot นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นกาแฟคั่วกลางก็จะใส่ได้ประมาณ 16-17 กรัม นะครับ ซึ่งเพียงพอกับความเข้มข้นที่เราดื่มทำดื่มเองที่บ้าน หรือแม้กระทั่งผมเคยทำขายนะครับ ขายแบบง่ายๆในไลน์หมู่บ้านอะไรเงี้ย ใช้เครื่องนี้ทำชงเองอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยนะครับ พอนำไปทำเป็นกาแฟเย็นนะครับ ความเข้มข้นก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว แต่ถ้าเราใช้กาแฟคั่วเข้มนะครับ ก็จะใส่ได้น้อยลงกว่านี้นิดหน่อย หรือว่าถ้าใช้เป็นกาแฟคั่วอ่อนก็จะดันไปได้ถึงประมาณ 18 กรัม แม้ด้ามชงเขาจะเป็นขนาดเล็กนะครับ แต่ว่ามันมีความลึกนะ ทีนี้ ที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะมีตัวนี้อีกนะ ด้านบนนี้เปิดฝาเก็บของได้ด้วยนะ ก็จะมีบาสเกตที่เป็น single shot แบบนี้นะครับ มี แปรงสำหรับทำความสะอาด บาสเกตนะครับ แล้วก็มีตัวเข็มไว้สำหรับทำความสะอาดการ steam โฟมนม ข้อดีของเขาก็จะมีช่องเก็บของไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ เวลาเราจะใช้อุปกรณ์ต่างๆ ก็เก็บเข้าไป ก็ง่ายดีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหาย แล้วก็เป็นระเบียบด้วย ทีนี้มาถึงอุปกรณ์สำคัญของ La Specialista ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ เรียกว่าเป็น Dosing and Tamping Guide หรือว่าวงแหวนสำหรับโดสกาแฟ แล้วก็ช่วยในการ tamp กาแฟด้วยนะครับ เวลาที่เราจะ บดผงกาแฟนะครับ เราก็ใส่ตัวแหวนนี่เข้าไปแบบนี้ล็อกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำไปใส่ตำแหน่งของเครื่องบดนะครับ ก็จะทำให้ทำงานง่ายขึ้น แล้วก็ผงกาแฟไม่หกเลอะเทอะ และเมื่อเราบดกาแฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีเจ้าแผ่นยางตัวนี้มาให้นะครับ วาง ไว้บนโต๊ะแบบนี้ได้เลย แล้วตัวยางเนี่ยมันจะเข้ารูปกับด้ามชงของเราพอดีนะครับ เราสามารถวางด้ามชงลงไปตรงนี้ ก็ทำให้ด้ามชงไม่ขยับเขยื้อนและทำให้เราสามารถแทมกาแฟได้ตรงนะครับ แทมลงไปแบบนี้ได้เลย แทมเสร็จแล้วก็ค่อยถอดวงแหวนออก ส่วน tamper ที่มีมาให้ก็จะเป็นโลหะนะครับ ด้ามจับตรงนี้ก็จะเหมือน กับด้ามชงเลยนะครับ มีลวดลายที่ทำให้เราจับถนัดมือไม่ลื่นไม่หลุดง่ายๆนะครับ จับแล้วก็ค่อนข้างกระชับครับ น้ำหนักดีนะ เวลากดก็ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของรุ่นนี้เลยสำหรับอุปกรณ์ 3 ชิ้นนี้ที่เขามีมาให้ ต่อมาก็คือตัวนี้ครับ pitcher นะครับ ก็แถมมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะ สามารถใช้กับเครื่องตัวนี้เหมาะแล้วก็พอดีเลย เป็น pitcher ไซส์เล็กแบบนี้นะครับ ทีนี้มาถึงจุดที่ผมพูดครับว่าเครื่องชงกาแฟรุ่นนี้คำว่า Evo ของเขาที่มันงอกขึ้นมาเนี่ยมันมีความพิเศษยังไง แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษที่ผมบอกว่าทำให้การทำกาแฟของเราสนุกขึ้น แล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้น ก็คือเจ้าเครื่องชงตัวนี้ครับ สามารถสกัดกาแฟที่เราเรียกว่าโคบรูหรือว่ากาแฟสกัดเย็นได้เลย โดยที่ใช้ระยะเวลาไม่นานเลยครับทำโคบรูได้ง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปแช่หลายๆชั่วโมง ไม่ต้องแช่ข้ามคืน เราอยากดื่มกาแฟสไตล์โคบรูเมื่อไหร่นะครับ เราก็สามารถทำได้ทันทีครับ วิธีการทำโคบรูของเขาเนี่ยก็จะเป็นการ ค่อยๆปล่อยน้ำนะครับ พรมน้ำไปที่ด้ามชงไปที่กาแฟของเรา แล้วก็ให้มันค่อยๆไหลผ่านค่อยๆหยดออกมา ใช้เวลาประมาณเท่าที่ผมทดสอบนะครับ อยู่ที่ประมาณ 6 นาทีกว่าๆไม่ถึง 7 นาที จากที่เราจะต้องแช่หลายๆชั่วโมงนะครับ เราสามารถใช้ระยะเวลาแค่ 7 นาที และเดี๋ยวเราดูว่าโคบรูเนี่ยมันทำงานยังไงแล้วก็มันง่ายยังไงนะครับ ซึ่งจากที่ผมได้ทดสอบลองสกัดกาแฟโคบรูนะครับ ก็มีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ ที่จะทำให้กาแฟออกมารสชาติดี เดี๋ยวตอนท้ายๆนะครับ ผมจะมาแนะนำเทคนิคให้แล้วกันว่าทำยังไงให้กาแฟมันโอเค บดเบอร์ไหนใช้กาแฟเท่าไหร่นะครับ และมีเคล็ดลับซ่อนอยู่อีกเล็กน้อยด้วยครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้แนะนำการทำงานหรือฟังก์ชันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตยกไปในคลิปต่อไปแล้วกันอันนี้จะให้เพื่อนๆเห็นภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับว่ามีฟังก์ชันมีการทำงานอะไรบ้างสำหรับเครื่องนี้นะครับแล้วก็จะสาธิตวิธีการทำโคบลูให้เพื่อนๆดูนะทีนี้เรามาเริ่มเปิดเครื่องกันเลยนะครับหลังจากที่เราบรรจุน้ำลงไปในถังเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถังของเขาก็จะอยู่ด้านหลังเช่นเคยนะครับมีขนาดความจุอยู่ที่2ลิตรนะครับ เราเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับปุ่มสวิตช์ก็จะอยู่ ด้านข้างตัวเครื่องนะครับติดกับถังน้ำ นะเปิดสวิตช์แล้วไฟก็จะกระพริบแบบนี้นะครับเอาละครับตอนนี้ไฟหยุดกระพริบแล้วเท่ากับเครื่องพร้อมทำงานนะครับมาดูตำแหน่งด้านข้างตรงนี้ก่อนนะครับจะมีไฟสถานะอยู่2ตำแหน่ง2ดวงด้วยกันก็คือไฟที่เตือนว่าน้ำหมดถังนะครับด้านบนจะเป็นไฟที่เตือนว่าน้ำเราไม่มีแล้วนะก็จะต้องเติมน้ำเข้าไปถ้าน้ำหมดไฟสีแดงก็จะขึ้นนะครับส่วนด้านล่างจะเป็นเรื่องของการล้างตะกรันนะครับการทำความสะอาดตัวเครื่องถ้าถึงเวลาแล้วเครื่องเริ่มมีตะกรันเริ่มมีความสกปรกเกิดขึ้นนะครับเราก็จะต้องทำการล้างไฟดวงนี้ก็จะติดขึ้นมาส่วนวงแหวนทางฝั่งนี้นะครับจะเป็นการปรับระดับของ การบดกาแฟนะครับว่าจะให้มีปริมาณออกมามากน้อยแค่ไหนซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องลองแบบหมุนๆเล่นๆดูนะว่าจะให้มันมากน้อยขนาดไหนนะครับมันอาจจะไม่พอดีกับ ตัวเลขหรือว่าเมล็ดที่เราใช้เพราะว่าเมล็ดที่มีระดับการคั่วที่แตกต่างกันนะครับปริมาณที่เขาออกมามันก็จะไม่เท่ากันนะครับถึงแม้เบอร์บดจะเป็นเบอร์เดียวกันก็ตามอันนี้เราสามารถตั้งได้ปรับได้นะครับส่วนด้านบนนะที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็จะเป็น โถบรรจุเมล็ดกาแฟนะครับแล้วก็สามารถปรับเบอร์บดตรงนี้ได้เลยทั้งหมด8ระดับตัวเลขตั้งแต่1ถึง8นะครับ8ระดับ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะ นี่นะครับ ละเอียดสุดก็จะเป็นเบอร์1นะครับ เบอร์2ไปจนถึงหยาบสุดที่เบอร์8นะ ตรงกลางจะเป็นเกจสำหรับบอกแรงดันของเครื่องเขาจะไม่มีตัวเลขบอกนะครับว่าเป็นกี่บาร์เดี๋ยวตอนที่สกัดกาแฟนะครับเดี๋ยวผมจะชี้จุดให้เพื่อนๆได้ลองสังเกตกันดูนะครับว่าแรงดันเขาจะอยู่ประมาณไหนแล้วก็ทำงานยังไงนะครับสำหรับเครื่องนี้ที่ผมได้ลองใช้มาระยะหนึ่งละต่อมานะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มของการโดสกาแฟนะครับเราสามารถตั้งได้นะว่าจะให้กาแฟไหลออกมามากน้อยขนาดไหนปริมาณเท่าไหร่นะครับก็จะมี1โดสกับ2โดสนะครับก็เหมือนกับ1ช็อต2ช็อตนั่นเองพูดง่ายๆนะส่วนปุ่มตรงกลางนะครับที่เห็นคำว่าโอเคตรงนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้ สกัดกาแฟนะครับ ปุ่ม start ปุ่ม stop นะครับ ปุ่มเริ่มปุ่มหยุดนั่นเอง ส่วนปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการตั้งอุณหภูมิน้ำครับ สามารถตั้งได้ 3 ระดับนะครับ ตั้งแต่ อุณหภูมิน้อยสุดปานกลางแล้วก็อุณหภูมิสูงที่สุด ทีนี้ปุ่มสำคัญสำหรับเครื่องนี้เลยนะครับ ที่ผมพูดถึงก็คือเขาจะมี 4 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ เริ่มต้นจาก Cold Brew Espresso การทำเอสเปรสโซ่นะครับก็จะเป็นการสกัดกาแฟแบบปกติผ่านหม้อต้มนะครับ น้ำร้อนออกมาเหมือนเราทำกาแฟทั่วไปเลย ส่วนฟังก์ชันที่เป็นอเมริกาโน่นะครับ เครื่องก็จะสกัดเอสเปรสโซ่ออกมาให้เราก่อนนะครับ หลังจากช็อตเอสเปรสโซ่ได้ปริมาณที่เราต้องการแล้วนะครับ เครื่องก็จะปล่อยน้ำออกมาตรงท่อน้ำร้อน ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องวางแก้วให้ตรงกับน้ำร้อนด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ปุ่มอเมริกาโน่ อันนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะครับ เพราะตัวผมเองเนี่ยดื่มอเมริกาโน่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สะดวกมากๆ ก็คือเราไม่ต้องมาคอยต้มน้ำมาเติม อะไรต่างๆนะครับ ไม่ต้องมาชั่งเลย เราสามารถตั้ง ระดับน้ำได้ ตั้งช็อตกาแฟได้นะครับ กดแค่ปุ่มเดียว เครื่องก็จะทำงานให้เสร็จจบครบเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำงานซ้ำๆหลายๆรอบนะครับ ซึ่งเหมาะมากในการทำกาแฟดื่มอยู่กับบ้านนะครับ และฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ก็คือพอเราปรับมาก็จะเป็นเรื่องของการ ดึงน้ำร้อนออกมาจากตัวเครื่องนะครับ อย่างบางคนอาจจะใช้ในการชงชา หรือบางคนอาจจะ ทำอเมริกาโน่ดื่มเองโดยสามารถตั้งระดับน้ำร้อนเองก็ได้นะครับ ก็เป็นปุ่มที่สามารถปรับได้ 4 รูปแบบ ส่วนปุ่มสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็คือการ steam โฟมนมนั่นเองครับ เมื่อเราต้องการ steam โฟมนมเราก็กดปุ่มนี้ได้เลย เจ้าก้าน steam ก็จะเริ่มทำงานนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราไปดูการทำกาแฟ cold brew กันเลยดีกว่าครับ เมื่อสักครู่นะครับ มีอุปกรณ์อีก 1 ชิ้นที่ผมไม่ได้พูดถึงนะ ก็คือถาดรองน้ำนะครับ ที่เอาไว้สำหรับเวลาเราวางแก้วขนาดเล็ก อย่างเช่นแก้วกาแฟเอสเปรสโซ่ตัวนี้นะครับ เป็นถาดขนาดเล็กที่ใส่เสริมเข้าไปตรงตำแหน่งนี้ เวลาที่เราวางแก้วช็อตเอสเปรสโซ่หรือว่าแก้วเล็กๆนะครับ วางไปมันก็จะทำให้ระยะห่างของตัวด้ามชงกับตัวแก้วเนี่ยมันมีน้อยลง โดยเฉพาะเวลาที่เราสกัดเอสเปรสโซ่นะครับ เราก็จะใช้ตัวถาดนี้รองแก้ว เพื่อไม่ให้กาแฟมันหกเลอะเทอะ แล้วก็ทำให้เครม่าดูสวยงามนะครับ ทำให้เอสเปรสโซ่ของเราดูน่าดื่มยิ่งขึ้น เราจะเริ่มจากการทำกาแฟ cold brew ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งหลังจากเปิดเครื่องแล้วนะครับ ให้เราปรับตัวปุ่ม ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ว่าเราจะเลือกสกัดกาแฟแบบไหนนะครับ ให้เราบิดมาที่ cold brew ได้เลย นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เอสเปรสโซ่นะ ให้เราบิดมาที่ cold brew แบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเราทำ cold brew นะครับ ไฟตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าโอเคเนี่ย จะเป็นสีฟ้านะครับ ก็เป็นการแยกนะระหว่างร้อนกับเย็นนะครับสกัดเย็นก็จะเป็นไฟสีฟ้าแบบนี้ ทีนี้เราก็มา เปลี่ยนตัวบาสเกตกันก่อนนะครับให้เป็นตัวซิงเกิลนะ นี่ครับ ซึ่งที่ผมดูคลิปของต่างประเทศนะครับที่เขาแนะนำการทำงานเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ใช้ ตัวบาสเกตแบบซิงเกิลนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะใส่กาแฟได้เท่าไหร่ นี่นะครับใส่ตัว dosing ring เข้าไปแบบนี้แล้วก็ล็อกไว้นะ ทีนี้ วันนี้ผมจะใช้กาแฟตัวนี้นะครับเป็นกาแฟคั่วอ่อนค่อนกลางนะน่าจะเป็นโปรไฟล์ที่เหมาะกับการนำมาทำ cold brew ซึ่งในคู่มือนะครับเขาแนะนำว่าเวลาเราทำกาแฟ cold brew อ่ะเขาให้บดประมาณเบอร์ 4 ถึงเบอร์ 6 นะครับแต่จากที่ผมลอง test มาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเราใช้เมล็ดคั่วกลางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมรู้สึกว่ายิ่งบดหยาบเนี่ยรสชาติกาแฟยิ่งโอเคนะผมเคยลองบดไปถึงประมาณเบอร์ 7 เบอร์ 8 ก็มีนะครับแต่อันนั้นใช้กาแฟคั่วกลางทีนี้วันนี้เราใช้กาแฟคั่วอ่อนค่อนกลางผมเลยจะใช้ตามที่เขาบอกแล้วกันนะครับคือบิดมาที่ เบอร์ 6 เนาะ maximum คือเบอร์ 6 เขาบอกว่า 4 ถึง 6 นะครับผมใช้เบอร์ 6 แล้วกันปรับเบอร์บดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้ใส่ด้ามชงลงไปที่ซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ ผงกาแฟที่ผมตั้งไว้เมื่อสักครู่นะครับก็จะได้อยู่ประมาณ 12 กรัมเดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะโอเคหรือเปล่าครับ แล้วก็เอา tamper กดลงไป จากนั้นก็ถอดตัว แหวนรองออกนะครับ เช็คอีกสักครั้งหนึ่ง โอเค ใส่ด้ามชงลงไปได้เลย แบบนี้ ได้แล้วครับกาแฟ cold brew อุ้ย work มากนะครับ เมื่อสักครู่ผมแกะเมล็ดกาแฟถุงใหม่ลองเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกครับผมใช้เมล็ดกาแฟคั่วกลางนะลองสกัดดูหลายๆรูปแบบหลายๆลูกเล่นอะไรเงี้ยทั้งบดหยาบบดละเอียดนะครับทั้งใช้น้ำเยอะน้ำน้อยซึ่งเครื่องนี้ก็สามารถตั้งได้หมดนะครับตามที่เราต้องการเลยถึงบอกว่ามันมีความสนุกมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชงกาแฟอยู่กับบ้านนะครับแล้วก็อยากได้ความหลากหลายของรสชาติของกาแฟนะครับนอกจากการที่เราจะดื่มแค่เพียง เอสเปรสโซ่ Americano หรือว่ากาแฟนมอย่างลาเต้คาปูชิโน่เนี่ยนะครับเราก็ยังสามารถทำเครื่องดื่มเก๋ๆอย่างเมนู cold brew นะครับอย่างตัวนี้ ใส่น้ำแข็งไว้ที่แก้วแล้วก็สกัดออกมาได้เลยนะครับพร้อมดื่มเป็น cold brew ที่ไม่ต้องใส่นมนะครับหรือถ้าใครที่อยากจะทำ cold brew แบบ concentrate หรือว่าเข้มข้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้ปรับเบอร์บดให้ละเอียดมากขึ้นนะครับใช้ปริมาณของกาแฟให้เพิ่มขึ้นอาจจะใช้ตัวบาสเกตที่เป็น double shot ก็ได้นะครับอย่างที่ผ่านมาผมเคยลองใช้เป็น double shot ก็ใช้ผงกาแฟอยู่ที่ประมาณ15 กรัมนะแล้วก็ เลือกปริมาณน้ำที่เราต้องการนะครับเราอาจจะวางตาชั่งรองไว้ก็ได้แล้วกดปุ่มเปิดปิดเอาเองประมาณนี้นะครับปรับแต่งได้หมดเลยนะหรือว่าจะทำแบบตัวอย่างที่ผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่แก้วนี้ก็คือปรับให้ค่อนข้างหยาบหน่อยนะครับแล้วตัวนี้ผมแบบใช้ปริมาณน้ำ max สุด อย่างที่เครื่องเขาตั้งมานะครับใช้ตัวเลข2นะครับเลเวล2ก็จะได้น้ำกาแฟออกมาอยู่ที่ประมาณ 180-190 ml ต่อผงกาแฟเมื่อสักครู่ผมใส่ไป 12 กรัมเนาะนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเป็น cold brew ที่ดื่มสดชื่นดื่มง่ายๆนะครับหรือว่าเราจะสามารถนำเมนู cold brew เนี่ยไปต่อยอดเป็นกาแฟเมนูอื่นๆได้เช่นกันนะครับเราอาจจะเพิ่มโทนิกเพิ่มโซดาใส่ส้มใส่มะนาวนะครับหรือเอาไปทำเป็น cold brew น้ำส้มก็ได้นะครับอันนี้คือความหลากหลายแล้วก็ลูกเล่นที่จบครบจากเครื่องนี้ตัวเดียวนะครับกาแฟร้อนกาแฟเย็นได้หมด ในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับจากการใช้งานจริงกับเครื่อง Delonghi La Specialista Arte Evo รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นเครื่องชงเครื่องหนึ่งที่ตอบโจทย์การทำงานสำหรับมือใหม่นะครับหรือคนที่ชอบดื่มกาแฟที่บ้านชอบทำกาแฟที่บ้านแล้วคาดหวังรสชาติและคุณภาพของกาแฟที่ดีนะครับแต่ยังคงความง่ายแล้วก็ฟังก์ชันการทำงานต่างๆที่ตอบโจทย์ถือว่ารุ่นนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเรียกว่ากลับมาในปีนี้ได้อย่างน่าสนใจนะครับแล้วก็ ราคาของเขาตอนเปิดตัวนะครับณวันนี้ที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่นี้เลยนะคือวันที่ 1 กรกฎาคมครับในช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับอย่างเช่น Lazada Shopee นะครับเข้าไปดูเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดตัวอยู่ที่ 32,000 บาทยังไม่รวมส่วนลดหรือว่าโปรโมชั่นอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้าไปติดตามในช่องทางออนไลน์ได้เลยหรือใครที่จะเข้าไปดูที่หน้าแฟนเพจของ Delonghi Thailand ก็ได้นะครับเพื่อที่จะไปดูรายละเอียดสเปคฟังก์ชันต่างๆข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับลิงก์ทุกอย่างนะครับทุกช่องทางผมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเรื่องของการตั้งค่าแล้วก็ฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะครับผมขออนุญาตยกยอดไปในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆถ้าคลิปนี้นะก็คงจะยาวเกินไปนะเอาเป็นว่าคลิปนี้เราเห็นภาพรวมแล้วก็การทำงานโดยรวมไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนรายละเอียดเราไปเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้อร่อยกับบอยต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับขอบคุณที่ติดตามนะครับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งกด Subscribe กดให้ด้วยนะครับจะยินดีเป็นอย่างยิ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ